เคล็ดไม่ลับสร้างนิสัยให้เก่งภาษาแบบติดจรวด สี่ เคล็ดลับจากหนังสือ Bestseller Atomic Habits Number one make it obvious ทำให้เห็นได้ชัดเจน จัดและปรับสิ่งแวดล้อมให้เราเห็นสิ่งรอบตัวเป็นภาษาอังกฤษให้ได้มากที่สุดค่ะ เช่นเขียนปฏิทินเป็นภาษาอังกฤษ subscribe follow see first อะไรที่เป็นภาษาอังกฤษ ไม่ต้องรอแรงบันดาลใจในการเรียน เปิดปุ๊บก็สามารถหาอะไรดูที่เป็นภาษาอังกฤษได้เลย Number two make it attractive ทำให้น่าดึงดูดใจ ทำให้ภาษาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจ เริ่มจากหาอะไรที่เรารู้สึกชอบ สนุกก่อน ชอบดูหนัง ฟังเพลง เล่นเกม อ่านการ์ตูน ถ้าเราชอบมันเราจะทำมันได้แบบที่ไม่รู้สึกว่าโห ฝืนทน Number three make it easy ทำให้เป็นเรื่องง่าย เพื่อให้ทำซ้ำๆๆๆได้มากพอ จนเป็นทักษะและนิสัย ให้เราเริ่มจากการทำเรื่องนั้นให้มันง่ายที่สุดก่อน สามถึงห้า นาทีก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นจะต้องนั่งเรียนเป็นชั่วโมง แต่ต้องทำได้ซ้ำๆสม่ำเสมอ Number four make it satisfying ทำให้น่าพึงพอใจ เรามักจะทำอะไรซ้ำอีก ถ้าเรารู้สึกว่าเราได้รางวัลอะไรบางอย่างจากการลงมือทำ ทุกครั้งที่ฝึกหรือเรียนภาษาอย่าลืมให้รางวัลตัวเอง ง่ายๆเลยค่ะ เช่น ติ๊ก to do list ว่า เย่ทำแล้วสำเร็จแล้ว เฮ้ย มัน satisfying นะเอาจริง และสำหรับใครที่ต้องการตัวช่วยสร้างนิสัยให้เราเก่งภาษา ninety-nine Ways to Better Your English หนังสือที่รวมเคล็ดลับการฝึกภาษาง่ายๆ สนุกๆ แต่ได้ผลที่คุณลงมือทำตามได้ทุกวัน เป็นบันทึกการฝึกภาษาส่วนตัวของคุณที่พาคุณค่อยๆเก่งขึ้นไปทีละก้าว มีทั้งแบบ e-book และ paper book สั่งจองได้แล้ววันนี้ในราคาสุดพิเศษช่วง Pre-order ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท farang angmor ดอท คอม เลยนะคะ And that's it for today. Bye!